สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> มาอยู่เจ้า แต่มาบ่ได้ ก็เลยบ่มีคลิปลงแล้วก็บ่มาเลยเจ้า ตอนนี้หันน้ำแห้งพ่อง ก็เลยมา ต๋อนนี้มา 5 โมงป๋ายแล้วเจ้า เอาหลัง 8 ศอก ต๋า 2 ฟิต เกิ่งลงเหมือนเดิม มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า หมานๆ เจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ว้าย เจ้าป้าได้ป๋าตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า หมานๆ เจ้า <laughs> ตี้ตักเจ้าป้าก็เอาใส่ <laughs> ขนมเจ้าเลยเนี่ย มาตัก ได้ป๋าตะเพียนเจ้า หมานๆ เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า แม้แต่ป๋าแว่นบ่ได้ก็ยังเขียนเจ้า <laughs> หมดแต๊แต่เจ้าป๋า โอ๊ย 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 เจ้าป้าได้ป๋านิลเจ้า <laughs> ก็ไปจ๋ำแหมหลังเนี่ยนะ ปุ๊ดไปแล้วเจ้า อันนี้มันไหมใหญ่หน่อย หลังเก่านี่มันไหมหน่อย ไหมใหญ่หน่อยเจ้า ตั๋วใหญ่อยู่เจ้า ป๋านิล เกือบฝ่ามือเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ขี้โคลก็นัก บ่เอาออกก็บ่ได้เจ้า จ๋ำมันลอย ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า กว่าจะได้แต่ละตั๋ว <laughs> ยกโล้นนี่กา ป๋าบูเจ้า <laughs> ตั๋วใหญ่ๆ บ่มาเจ้า ตะเพียนทรายเจ้า หายไปไหนหมดป๋า โอ๊ย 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 ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย เจ้าป้าก็นึกว่าตั๋วใหญ่ ดิ้นนี่กา <laughs> แต่ก็โอเคอยู่เจ้า ตั๋วงามอยู่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายสองตั๋วเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อน อาจจะได้คลิปสั้นๆ ก็มาเมินเหมือนกั๋นเจ้า แต่มันบ่ได้ แต่มันดีอะ ได้ตั๋วใหญ่อยู่สองสามตั๋ว ก็ยังปอได้กิ๋นอยู่เจ้า ปอได้ทอดอยู่ เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ ต๋อนนี้เกือบ 2 ทุ่มแล้วเจ้า 6 โมง 50 ตะใดละ ต๋าบ่ค่อยดีแล้ว <laughs> 6 โมง 50 ป๋ายแล้วเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าจะล่อนจ๋ำละ มืดแล้วเจ้า มาหันแล้วเจ้า เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้บ้านเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า วันนี้ยังแควนได้เจ้า ได้เกือบกิโลอยู่ มันตั๋วใหญ่เจ้า นี่เจ้า แต่ป๋าบ่มีเลยเจ้า มาหันป๋าสร้อยวิดวิ่งเลย ได้เหียป๋าสร้อยข้างลาย เหียบ่กี่ตั๋วเจ้า โอเคเจ้า ต๋อนนี้มาเถิงบ้านทุ่งป๋าแล้วเจ้า <laughs> ป๋าก็บ่ค่อยมีเจ้า ไปไหนหมด มันต๋ายหมดแล้วก้า เขาเอาไป เขากวีมัน เขาระเบิดขว้างมันไปหมดแล้ว บ่มีป๋าเจ้า ก็ปอได้อยู่เจ้า เดี๋ยววันนี้จะอัน วันพูกจะเอาทอด พูกมาเจ๊า เดี๋ยวจะหมักครัวไว้แล้วก็หมัก พูกจะเอาทอด พูกมาเจ๊าเอาทอด โอเคเจ้า บ่มีคลิปหื้อดูเลย เพราะว่ามันบ่มีป๋า เจ้าป้าก็ไปอยู่นะเจ้า แล้วมันบ่ได้ แล้ววันนั้นก็ไป ก็ซ้ำเอาโทรศัพท์ไปจุ่มน้ำ เอาไปซ่อมแหม เสี้ยงสตางค์แหมเจ้า เซ็งขนาดอะ <laughs> โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อเจ้าป้านะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย